สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Emotion และวันนี้รายการของเรารับรองว่าจะต้องถูกใจคนที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องกังฟูแพนด้าอย่างแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมายังงาน Tesco Lotus Express Pop Up Store กิจกรรมดีๆของ Tesco Lotus ที่ได้ยกร้านมาตั้งไว้ใจกลางเมืองด้วยธีมกังฟูแพนด้าเพื่อให้คุณได้เลือกซื้อสินค้าพร้อมรับสแตมป์มากมายและนำไปแลกของพรีเมียมสุดน่ารักได้ทันทีอีกทั้งภายในงานวันนั้นยังมีกิจกรรมสนุกๆอย่างการถ่ายรูปกับอาโปรวมถึงเกมสนุกๆให้ได้ร่วมเล่นกันอีกด้วยครับซึ่งบรรยากาศในงานวันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
You tell me good night's not enough for you. I'm sorry, baby. I didn't mean to turn you on. Oh, I didn't mean to turn you on.
ซึ่งของพรีเมียมที่สามารถแลกได้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นชุดขวดแก้วสถานภพชุดจานชามจอมโอชา ชุดที่นอนเจ้าสำราญ และชุดปิกนิกกังฟูปาร์ตี้ นอกจากนั้นแล้วที่ Tesco Lotus Express Pop Up Store ยังมีเสื้อยืดลายอาโปรวมถึงกระเป๋าหูรูดที่สามารถซื้อได้เฉพาะที่นี่เท่านั้นให้ได้เลือกซื้อกันอีกด้วยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศของงาน Tesco Lotus Express Pop Up Store ที่รายการ Emotion ของเราได้นำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองครับซึ่งใครที่พลาดงานนี้ไปไม่ต้องเสียใจครับเพราะว่าในวันที่ 6-8 กุมภาพันธ์นี้ Tesco Lotus Express Pop Up Store จะเปิดให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกซื้อกันที่บริเวณสยามสแควร์วันนอกจากนั้นแล้วชาวขอนแก่นเตรียมตัวกันให้ดีเลยครับเพราะว่าทาง Tesco Lotus Express Pop Up Store จะไปเปิดให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันที่ Tesco Lotus Express Pop Up Store สาขาแฟรี่พลาซ่าในวันที่ 24-26 กุมภาพันธ์นี้ครับแต่สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Emotion ก็ได้หมดเวลาลงแล้วครั้งหน้าเราจะนำกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้นคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้ที่ช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงแต่วันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ